สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Social Butterfly ค่ะ วันนี้ทอยจอยผีเสื้อน้อยแสนซนนะคะ พาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ในงานของ Biotherm ค่ะ งานนี้นะคะคอนเซปต์เขามีแบบสีฟ้าครามน้ำทะเลค่ะ แต่ว่าเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าสาวๆเซเลบแต่ละคนที่แต่งตัวมาร่วมงานในวันนี้เขาจะมีคอนเซปต์ยังไง และมีเคล็ดลับในการดูแลผิวหน้ายังไงกันบ้างค่ะ
Trying to survive the glow that the sun gets right around sunset helps me realize this is just a journey. Drop your worries, you are gonna turn out fine. Oh, you turn out fine.
แปมใส่แบรนด์ไหนก็ได้นะคะไม่ไม่แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่ชุดที่ใส่มาวันนี้คือของซาร่าค่ะ
But you gotta keep your head up, oh, and you can let your head down.
รองเท้าก็เลือกให้แบบ match กับกระเป๋ารองเท้าที่เราแบบจะใส่มางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้สีมันเข้ากันไม่แบบโดดมากเกินไปหรือไม่ก็ถ้าเกิดอยากใส่สีตัดกันก็เป็นแบบ color block อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
You gotta keep your head up, oh, and you can let your hair down. Hey, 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 hey. I got my hands in my pockets, kicking these rocks. It's kinda hard to watch this life go by.
เมื่อวานใส่สีฟ้าไปอีกอีเวนต์หนึ่งแล้ว <laughs> ก็เลยแบบใส่สีขาวมาดีกว่า จะได้รู้สึกถึงความ clean แล้วก็สะอาดดูเป็นสกินแคร์จริงๆ
I start to compromise my life and my purpose. Is it all worth it?
เทรนด์ตุ้มหูที่เป็นขนนกกำลังมาเนาะแล้วก็ที่เลือกตุ้มหูคู่นี้มาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นขนนกยูงก็จะมีสีเขียวอมฟ้านะคะก็ซึ่งก็จะเข้าคอนเซ็ปต์ของ Biotherm เหมือนกัน
And you can let your head down, hey. You gotta keep your head up, oh, and you can let your head down, hey. I know it's hard, no it's hard to remember sometimes, but you gotta keep your head up, oh.
คอนเซปต์ก็วันนี้เป็นงานกลางวันนะคะ ก็เลยแต่งแบบสบายๆ แล้วก็สีก็ค่อนข้างจะเป็นเอ่อตามธีมเขานิดนึง แต่ว่าก็อยากถือกระเป๋าแบบให้มันเอ่อสีแบบโดดเด่นขึ้นมาจากการแต่งตัว เพราะว่าวันนี้แบบชุดก็เป็นสีแบบ deep blue อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระเป๋าก็อยากให้มันเป็นสีแบบสว่างๆตัดกับชุดนิดนึง
ถามด้วยค่ะว่า dress อันนี้นี่แบบนอกจากดีไซน์จะเก๋แล้วต้องถามด้วยว่าเป็นแบรนด์ไหนอะไรยังไงด้วยหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้เหรอคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของ ซี เค Calvin Klein ค่ะ ซื้อไว้นานแล้ว
แล้วอย่างกระเป๋าสีแสบๆที่มาตัดกับชุดนี่ล่ะคะ
กระเป๋านี้ก็เป็นของ Bottega Veneta ค่ะ เป็นแบรนด์โปรดอีกเหมือนกัน มีอีกอันนึงที่ที่อยากจะเอ่อแนะนำก็คือควรจะไปทำเลเซอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเลเซอร์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะช่วยให้ผิวเราอ่ะมีการผลัดเซลล์ได้เร็วขึ้นกว่าการที่ใช้ครีมธรรมดา
Let your hair down. Hey, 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 hey. I got my hands in my pockets, kicking these rocks. It's kinda hard to watch this life go by. I'm buying into skeptics.
ได้เห็นสาวๆเซเลบแต่ละคนที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็รวมไปถึงเคล็ดลับดีๆของพวกเธอที่มีการดูแลแล้วก็บำรุงผิวหน้าให้กระจ่างใสกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เห็นที่วันนี้ Social Butterfly ของเราคงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แต่คราวหน้านะคะ เราก็ยังคงไม่พลาดที่จะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ไปพบกับอีเวนต์หรูๆกันอีกเช่นเคยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
But you gotta keep your head up.
สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือการทำความสะอาดล้างหน้ากลับไปบ้านก็ต้องเลือก cleansing ที่ เหมาะกับผิวเราไม่แพ้ไม่ระคายเคือง
It's hard, no, it's hard to remember sometimes, but you gotta keep your head up, oh, and you can let your hair down. Hey, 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 only rainbow.